เคยรู้สึกไหมคะว่าการเติมเกมเป็นเรื่องที่ยาก คุณแม่จับได้ตัดบัตรไม่ผ่าน แต่พอหนูได้มารู้จักกับร้าน Legend Shop ปัญหาของหนูก็หมดไป มันทำให้การเติมเกมของหนูเป็นเรื่องสันติ หลักฐานไม่เหลือ ปลอดภัย ราคาก็ถูก สะดวกรวดเร็ว ขายกันตรงๆเลยละกัน Legend Shop ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะคะ
สวัสดีครับผมเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกๆท่านนะ วันนี้ก็อยู่กับผม junqko ในเกม Ragnarok M Eternal Love สองจุดศูนย์ กันอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมแน่นอนฮะว่ามาถึงครบรอบ สาม ปีของ rom Server SEA แล้วนะครับผมก็ต้องมีของพิเศษพิเศษแจกนะ จะมาแจกแต่ของเดิมๆที่เคยมีในเกมอยู่แล้วเนี่ยมันไม่ได้นะครับผมสำหรับใครที่อยากรู้รายละเอียดทั้งหมดนะว่า สาม ปีแจกอะไรบ้างเนี่ยผมเคยทำคลิปสรุปไว้แล้วนะครับเป็น สิบ สิบ กิจกรรมเลยนะครับสามารถไปดูได้นะแต่คลิปนี้เนี่ยเราจะมาเน้นโฟกัสกันที่เรื่องของของรางวัลที่มัน limited มากๆแล้วถ้าเกิดว่าใครพลาดไปช่วง สาม ปีเนี่ยคือคุณจะไม่ได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็ทำมาบอกไว้ก่อนนั่นเองนะครับผมอ่ะมาดูกันก่อนนะฮะนี่เป็นคลิปที่ทางเพจ Official ได้ลงเอาไว้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะค่อยๆดูแล้วก็pause ให้ดูนะครับผมนี่ครับอันแรกครับนี่ที่เราจะได้ครับ Wilderness Explorer Monster Egg นะครับนี่คือไข่สัตว์เลี้ยงนะครับผมที่มี Move Speed ยี่สิบห้า ด้วยนะครับผมอ่ะตัวนี้นะครับก็จะเป็นน้องช้างตัวนี้เลยนะครับซึ่งตอนแรกเนี่ยมันก็จะเป็นสัตว์เลี้ยงนะฮะเป็นแบบนี้น่ารักน่ารักนะครับผมนะโอ้โห น่ารักมากนะครับนี่ก็จะแบบพาไปเลี้ยงพาไปเก็บเวลอุ้มได้อะไรอย่างนี้นะครับผมแต่เมื่อเพื่อนๆเลี้ยงไปถึงเลเวลสิบแล้วเนี่ยหรือค่าความสนิทสิบแล้วเนี่ยจะสามารถนำมาขี่ได้แบบนี้เลยนะครับเออจะเอาไปเล่นในหกหกเล่นลงดันอะไรอย่างนี้ได้เลยนะครับผมก็บอกเลยว่าเฟี้ยวมากๆและตัวนี้เนี่ยต้องบอกเลยนะว่าเซิร์ฟเวอร์จีนก็ไม่เคยมีมาก่อนนะฮะเป็นเซิร์ฟเวอร์ SEA ที่นี่ที่เดียวนะครับก็เรียกได้ว่า น่าสนใจมากนะครับผมอ่ะแล้ววิธีการรับเนี่ยคือยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมาดูตรงนี้นะครับผมนี่อันนี้ก็จะเป็น patch note นะครับผมที่ทางเกมได้เคยลงเอาไว้นะฮะเคยได้ลงเอาไว้นะครับดูที่ข้อสามครับผมตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด ถึง หนึ่ง ธันวาตีห้าผู้เล่นสามารถรับรางวัลพิเศษจาก Unskillful Hunter ที่เมืองพอนเทรารายการรางวัลมีอะไรบ้าง Royal Celebration Dreamy Chest Limited Pet Egg นะครับผม Wilderness Explorer นะครับตัวนี้แหละครับผมก็คือเจ้าสัตว์เลี้ยงช้างน้อยหรือว่าสัตว์ขี่ช้างนั่นเองนะครับผมซึ่งเราจะสามารถมีเวลารับได้แค่เดือนเดียวเท่านั้นใครที่มาเล่นหลังหนึ่งธันวาก็จะไม่ได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้พิเศษจริงๆสำหรับครบรอบสามปีนะครับส่วนของอื่นๆก็ยังแจกปกติตามคลิปที่ผมทำไว้นั่นเองนะครับผมทีนี้เราก็ได้รู้กันเรียบร้อยแล้วนะฮะว่าเจ้าตัว Wilderness Explorer เนี่ยคืออะไรก็คือสัตว์เลี้ยงน้องช้างนั่นเองนะครับผมอ่ะแต่ว่าถ้าเกิดใครที่อยากจะให้มันโตไวๆนะครับแบบว่าเฮ้ย อยากแบบเลี้ยงให้มันโตแล้วก็ขี่เอาไปอวดเพื่อนแล้วอะไรอย่างนี้นะครับผมก็จะต้องใช้ตัว Shimmering Golden Leaf ตัวนี้แหละนะครับเป็นอาหารให้เขาเพื่อเพิ่มค่าความสนิทนั่นเองนะครับส่วนใช้กี่ชิ้นเนี่ยอันนี้เดี๋ยวต้องลองเล่นในเกมดูเองนะครับผมว่าจะใช้กี่ชิ้นนะซึ่ง Shimmering Golden Leaf เนี่ยก็จะได้จากกิจกรรมตัวนี้ด้วยแล้วก็มีกิจกรรมอื่นๆที่มีแจกอยู่มากมายนะครับเพื่อนๆก็ลองสามารถดูได้นะเพราะว่ามันอยู่มีอยู่ประมาณ สามสี่ กิจกรรมครับที่มันแจกค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมนะประมาณนี้นะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆประมาณนี้ก็ถือว่ามาบอกเล่าแล้วกันนะเผื่อใครที่มาจาก rox มาจาก อาร์ โอ พี ซี ro Origin ได้ดูแล้วก็อยากจะลองโหลดมาแล้วก็มารับตัวน้อง Wilderness Explorer ดูนะครับผมก็พิเศษจริงๆเฉพาะเซิร์ฟเวอร์ SEA เท่านั้นตัวนี้เลยนะครับผมเซิร์ฟเวอร์จีนที่ผมเล่นก็ยังไม่มีนะครับผมอ่ะโอเคฮะก็ถ้าเกิดเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมแล้วยังไงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมอย่าพลาดนะฮะตัวนี้ฟรีเลยนะไม่ต้องเสียเงินสักบาทเลยนะครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ